สวัสดีนะพวกเองพบกับอาจารย์บวมคนตื่นยัง ตื่นกันยังกูอะตื่นยัง เมื่อคืนดึกไปหน่อยเที่ยงคืนแต่ใครยังไม่ตื่นนะเจอกระโถนกูแน่เอ้ยไม่ใช่สิถ้าเป็นเมื่อก่อนนะกระโถนเปลี่ยนแล้วเป็นอันนี้มีฝาปิดฝาร้อยง่ายๆเร็วๆเลยถามมาต่อไปปัญหาธรรมะมาเลยนะคำถามแรกก่อนออกจากบ้านจิ้งจกทักควรออกไหมถ้ามึงก็เชื่อจิ้งจกนะมึงก็นอนอยู่บ้านน่ะไม่ต้องไปทำงานไม่ต้องเอาอะไรกินรู้หรือเปล่าว่าก่อนออกจากบ้านน่ะอะไรทักและน่ากลัวที่สุดบอกเลยเมียมึงไงมึงลองออกสิกลับมาเรียบร้อยไม่มีที่นอนโธ่เชื่อจิ้งจกคำถามต่อไปผมนั่งสมาธิแล้วหายใจเข้าเป็นพุทธหายใจออกเป็นพฤหัสได้ไหมครับ แล้วแต่มึงเลยมึงจะหายใจเข้าพุทธออกเป็นจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วแต่มึงเลยถามคุณกวนหรือตีด้วยกระบอกเยี่ยวถามปั่น คำถามต่อไป อาจารย์บวมครับคิดอย่างไรกับพญานาคจริงๆแล้วเนี่ยก็ส่วนตัวนะอาจารย์ก็บูชาอยู่ส่วนมากก็2ตัว3ตัวพญานาคแต่ว่าตอนนี้ก็เลิกบูชาไปแล้วพญานาคมีจริงตามมันขาไปดูดิจะเอาแบบไหนหลายตัวด้วยหลายสูตร แล้วก็มาถามอาจารย์ยิ่งเพี้ยวปากอยู่ตีด้วยกระโถนเลยใครถามเนี่ยปะโถนี่กระโถนนี่กระบอกเยี่ยว เอาละอาจารย์ก็จะลงไลฟ์แล้วมีสอนธรรมะต่อสุดท้ายนี้ก็จะฝากอะไรให้กับคุณผู้ชมหน่อยฝากว่าทำดีทำดีทำดีเดี๋ยวดีเองไปละ
สารแหน่ ตีปากให้ตีปากปัญญาอ่อนกับผลตีปากให้
สวัสดีครับ
สวัสดีเอง
เชิญครับเชิญครับ
หายเมาแล้วเพื่อน
ไม่ใช่ผมเป็นอาจารย์ผมก็ได้รับเกียรติมา
คนนี้คน
บรรยายธรรมะที่นี่ก็ถือว่าเป็นเกียรติมาก
จะไม่หายเมาอีกเหรอเพื่อน
อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ
อาจารย์อย่าใส่รองเท้าเข้าไปเข้ามาดิครับ
ไม่ได้ใส่
ไม่ใช่เท้าเปล่าเท้าเปล่า
เอาไม่ใช่เอาคิดว่าด็อกเตอร์มาติน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็
ขอโทษเดี๋ยวก็
ไม่ใช่มันแห้ง
เห็นมันเงา
ตีกระบาลแยก
เห็นมันเงาเงาอาจารย์
อันนี้ยังไม่ละลายจากช่องฟรีซอีกเหรอ
ไม่ใช่เนื้อ
ไม่ละลายจากช่องฟรีซเลยเพื่อน
อาจารย์ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะวันนี้อาจารย์จะมาสอนธรรมะ
กูนี่ ก็เลยปงก็เลยเดินเท้าเปล่าเหมือนพระ
ผู้ตื่นก็เป็นอย่างนี้แหละอาจารย์เนี่ยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
อ๋อ
การที่
แล้วนี่แต่ว่าไม่อันนี้ คืออันนี้ก็ถ้าคนอื่นหาว่าแบบเฮ้ยมาบูลลี่กันด้วยแบบเออใช่พวกกูบูลลี่มึง
บางคนอ่ะ
ก็เนี่ยแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยอันนี้คนตื่นอะไรเงี้ย
คนตื่นยัง
ถ้ายังไม่ตื่นอาจารย์มีวิธีปลุกไหมครับ
มี
ปลุกยังไงฮะขอ
นี่
ผมตื่นแล้วครับผมเช็คแต่ละคนว่ามีใครตื่นไหม
อาจารย์ว่าอาจารย์ปลุกเนื้อที่ตีนดีกว่าผมว่าแม่งตายแล้วเนื้อที่ตีนอาจารย์อ่ะ
อาจารย์บวมอ่ะพยายามที่จะปฏิบัติวันนี้เป็นวันแรกคอยดูศีลเต็มคนเราเนี่ยมันต้องเต็มหน่อยมันถึงจะเต็มมันจะดูเป็นคนไม่เต็มไม่ได้ศีลห้าข้อปฏิบัติไม่ได้ทำอะไรกิน
นี่คนเต็มพูดจาอย่างนี้จริงๆนะ
แล้วใครจะเข้าใจ
โอ้ยมันตีกระบาลแยก โอ้โธ่แต่เราอ่ะข้อ3เลิกแล้วนะ
เลิกเลยครับ
ข้อ5เล่า
ข้อ5เหล้าผมกินบางเทศกาล
ต่อครับต่อ
เพิ่ง2 วันที่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็วันเกิดน้องแต่อาจารย์กินเมื่อคืนแสดงว่าต้องมีงานใหญ่
มีงานใหญ่
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนมีงานอะไรครับอาจารย์
มีงานอยู่ตรงนี้ซีรอ
ที่หอ สุรา
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว แดกเหล้า
ไม่ตบอาจารย์เหรอ
กูต้องตบ
อาจารย์หน้าตบ
กูต้องตีกระบาล
เรื่อยเลยมึงไม่สั่งไงสัตว์
สั่งแล้วเอาละวันนี้จะมาก็จะให้ทุกคน
จะเชื่อมึงได้ไหมเนี่ย
เธอนะเชื่อเธอนะอาจารย์บัวมาจะให้ทุกคนนะฟังธรรมะ แต่ก่อนฟังเราก็ต้องกองทัพเดินด้วยเท้า
ท้อง
โอเคพี่แก้ให้ก็จะกินข้าวก่อนอิ่มๆไปเลยจุกๆไปเลยแล้วฟังธรรมะยาวๆใครหลับโดนเดี๋ยวมีบททำโทษ
อาจารย์ยังอยู่ยาเส้นอยู่ใช่ไหมอาจารย์
ยาเส้นไม่ผิดศีล
ไม่ผิดไงไม่ผิด
หลวงปู่แหวนท่านยังสูบยาเลย
ไม่ผิด
อาจารย์ดูจากทุกคนเลยโหงวเฮ้งทุกคนเนี่ยอายุไม่ยืนเท่าอาจารย์หรอกอาจารย์เนี่ยอยู่เป็น100 ปีเคยดูนะก็อาจารย์ไม่ฆ่าสัตว์ไง
อะไรอาจารย์คุยนักคุยหนาข้อหนึ่งอาจารย์ไม่ฆ่าสัตว์แต่อาจารย์เอาปลาทูเลีย ใครเคยเอาไอติมทาจูแล้วให้หมาเลีย ให้แมว อาจารย์อ่ะตัวแกล้งสัตว์เลยขอโทษ
อย่าใส่ร้ายกันสิ
มันนานมาแล้วโอเคโอเค
ก็ให้มันฟังธรรมะแต่ว่าฟังยาวหน่อย ฝึกความอดทนเพื่อที่จะทำให้บริษัทมันเจริญก้าวหน้าด้วยการพัฒนาบุคลิกภาพของคน
ใคร ใคร มึงหมายถึงใคร
เอาละพร้อมยังทุกคนหิวยัง
ครับหิว
เดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวฟังธรรมะถ้าใครหลับนะโดนอาจารย์ทำโทษโอเคไปกินข้าว
Yeah, boy.
มา อาหารพร้อมแล้วข้าวกัน มากินอิ่มๆนะทุกคนจะได้มีแรงไปฟังธรรมะกันชีวิตคนเราเนี่ยนะเกิดมาล้วนมีกรรมในกำเนิดบางคนเกิดมาสูงต่ำดำขาวไม่เหมือนกันก็ต้องกรรมของคนเรา
เกี่ยวด้วย
เกี่ยว
อันนี้อาจารย์รับสอนธรรมะ แบบในออนไลน์ด้วยป่ะใช่ฮะในกลุ่มไลน์
สอนว่า
ผมเคยเห็นอาจารย์เข้าไปสอนธรรมะในกลุ่มสาวสองลาดกระบังครับ ผมเห็นนะอันนั้นคือเข้าไปสอนธรรมะใช่ไหมฮะ
สอนธรรมะ
สาวสองลาดกระบัง
ไม่เคยไปเลย
สาบานนะฮะ
เฮ้ย
แล้วบางทีเห็นอาจารย์ไปสอนธรรมะแบบหลังร้านคาราโอเกะเนี่ยไปยืนรอมีค่าเก็บค่าไปสอนด้วยอาจารย์500 500มีอะไร
เขาต้องจ่ายอาจารย์ทำไมอาจารย์ไปจ่ายเขาอะครับ
อาจารย์ก็ไม่เข้าใจนั้นอาจารย์ยังกินเหล้าอยู่เลยอาจารย์เมา
2,000 years later.
มาถึงเวลาที่สำคัญแล้วเราก็กินข้าวกันกินหนำสำราญทั้งข้าวหวานเอาละฟังธรรมะกันแล้วก็ถ้าใครหลับก็จะโดนทำโทษนะธรรมะในวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการปรงเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราควรจะปล่อยวางอะไรแล้วก็จะต่อสู้กับชีวิตยังไงในอนาคตปีใหม่นี้เดิน
ครับผม
ซ้อม
อ๋อครับ
ดูเราเหมือนมีคนไม่มีสติใจลอยใครที่แซวอาจารย์แรกๆตอนแรกๆมาระวังจับตาดูให้ดี เป็นยังไงน่าฟังไหม
ธรรมะคือความจริง ธรรมะคือความถูกต้องธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะคือกฎของธรรมชาติธรรมะคือหน้าที่ถ้าเรารู้แจ้งสัจธรรมรู้ความจริงแล้วก็วางจิตวางใจยอมรับสัจจะความจริงเหล่านั้น กายอย่างหนึ่งใจอย่างหนึ่งเวทนาอย่างหนึ่งจากเกิดจากแก่จากเจ็บจากตายจากพลัดพราก จึงทุ่มเทพยายามสั่งสอนเหล่าสรรพสัตว์โยมลองนึกดูสิ แต่วันนี้หลุดพ้นมาแล้ว เหมือนลูกไก่ตัวแรกที่เจาะกระเปาะฟองไข่ออกมา ลูกไก่ที่อยู่ในฟองไข่ไม่รู้จะมี อิ่มอยู่กับความสุขอย่างนั้น
หลับเปล่า
เสวยมุติสุข
เห็นกูหลับไหมล่ะอาจารย์
ไม่หลับใช่ไหม
ไม่ได้หลับ
อ๋อ
ปวดหลัง
เออปวดหลังนั่งนานปวดหลังแล้ว
ที่ตัดสินใจที่จะ
มีผ้าห่มกับหมอนไหมอาจารย์
บอกสอนคนนี้
ไม่ได้
บุคคลเหล่านี้ก็เคยมีบุญทานเลย
เอ้ยตื่น
อย่างที่ป่าอิสิป
ยังดีนะทักก่อน
<laughs> จะไปเหมือนกันแล้วเราอ่ะ
พอแสดงธรรม ของคนยากจนขอทาน จนถึงปราสาทราชวังของพระราชามหา
นั่งไม่ได้อาจารย์ปวดหลังนะ
คนหลับอ่ะทุกคนก็ตามอัธยาศัย
กษัตริย์
แต่ห้ามหลับ
สุภัททะมาถาม
ใครจะนอนนั่งเอียงหรือว่าจะ
ต้องการจะเข้าเฝ้าพระอานนท์บอกว่าอย่ารบกวนเลย
อะไรก็แล้วแต่ ห้ามหลับตา
แต่ก็มี
อาจจะมีแววคนนี้
โตมากับฟังธรรมมาตั้งแต่เด็กๆยายชอบพาเข้าวัด
การปล่อยอารมณ์นี้ก็ยัง ที่นี่
นี่อาจารย์ดูผมไม่ได้หลับผมจะหลับพักสายตาแต่ว่ามือผมจะกระดิกอยู่ตลอด
เดินด้วยกัน ทำไมพระองค์ไม่ใช้พระหาร
อ๋อ
อ่า
โอเค โอเค
ถ้ามือผมกระดิกอยู่ตลอดแสดงว่าผมยังไม่หลับถูกไหม
ไม่
อ่าใช่
โอเค
พระองค์ว่า
ใช่คนเรามัน
ครับผม
อย่าไปฝืน
สุภัททะก็มา
ปล่อยมันเป็นไป ลงโทษไม่หนัก
ดูสิ
เชื่อกูอย่าไปฝืน เนี่ยกูจะกระดิกไม่ไหวแล้วนะ
แล้วก็ยังรับผิดชอบต่อไปว่า ถ้าพระองค์ไปสิ้น ยังให้ผล เป็นพยานครั้งสุดท้ายเป็นสาวกคนสุดท้าย
ตาใสตาใส
พระองค์ก็ยังรับผิดชอบอีก
ไม่ไปแล้วไม่
หลับในปะเนี่ย
อาหารบิณฑบาตองค์สุดท้าย
ไม่ไหนไม่ไหนหลับอยู่ข้างนอก
ตั้งใจหลับในปะน่ะเราอะ
ไม่ไม่ไม่โถ
ลองชิม ความสงบร่มเย็นในใจก็ตาม เหล่าลูกศิษย์ลูกหาที่มาฝากเนื้อฝากตัวเนี่ย ก็ได้สมบัติอย่างนี้
เอาอาจารย์เอา
หาไม่เฉย
มีความเคารพมีความศรัทธาตาม ถ้ามีอริยมรรคมีองค์แปดหรือเดินตามอริยมรรคมีองค์แปด กัมมันตะการทำมันชอบการทำการงานชอบสัมมาอาชีวะ ก็มีแล้วในศาสนาเรา
อ้าว ยังไม่หลับเหรอ
ถ้าศาสนาใดมีอริยมรรคมีองค์แปด
นิ้วมันหยุดไปอ่ะ
มันก็ถูกต้อง
นิ้วหยุดกระดิกไปอ่ะ
แต่มีในนี้
โอ้กระดิกไปหาวอยู่
เฮ้ยใช่เปล่า
โสดาปัตติมรรคโสดา
ใช่ครับ
หายไปเป็นนาทีเลยนะ
ปัตติผล สกิทาคามิ
คนนั่งเฝ้าอยู่
นิ้วอ่ะ หายไปเป็นนาทีเลยเนี่ย
อริมรรคอรหันตมรรค
กระดิกปลายเท้าอยู่อาจารย์ไม่เห็นนะดิ
อรหันตมรรคอรหันตผล
ทันบนไว้ก่อนทันบนไว้ก่อน
มีหมดแล้ว อายุของพระพุทธศาสนาไม่ได้ขีดเส้นใต้ว่าต้องจบลงใน 5,000 ปี สำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจเพราะเรามาเอาบุญ
ข้างเดียว
เฮ้ยใช่เปล่า
เรามาสร้างบุญมาสร้างกุศลมาฝึกตน
หลับข้างเดียวพี่เนี่ยมึงหลับสองข้าง
จะไปหา
ข้าง
ไงเนี่ย
หน้าใครทำไม
เดียวได้ไม่ได้เอาเลย
ลิ้นกายใจ
มือก็ไม่กระดิกด้วย
ด้วยสติด้วยสัมปชัญญะ
เนี่ย
ว่าแต่เขาตัวเองก็หายไปพักหนึ่งไอ้นิ้วอ่ะ
ปัญญาสมาธิ อาจารย์
นิ้วมึงหายพักหนึ่งอ่ะ
ฝึกด้วยสติสัมปชัญญะปัญญาสมาธิ
ทันบนนะสองคนเนี่ยทันบนนะ
1 hour later.
เรามานอนกลางดินกลางทรายนี่เป็นปราสาทของพระพุทธเจ้า
อะไร หายไปไหนมา
เจ้าชายสิทธัตถะ
มึงหายไปไหนมา
จากปราสาทราชวัง
ยังก็อยู่นี่ตลอด
ทำไมมันเพิ่งมืนตาเหมือนหายไปหลับไปแอบหลับเคิมไม่ได้นะเคิมก็ห้าม
สมบัติ แม้แต่รองเท้าเท้า
ไม่ได้เลยโดนนี่
นะ เคิมไปแล้วนะเมื่อกี้เราอะ
หลายครั้งเลย
ปราสาทสามฤดูสามธรณี
เคิมไปแล้ว ถือว่าโดนแล้วนะเคิมไปแล้ว
ราชสมบัติอีก นอนกลางดินกลางทราย นี่
ไอ้โน้ตอะ
อาหาร
ทำไม
โน้ต
บิณฑบาต
ผมแค่เปลี่ยน
โดน
จาก
ท่าเฉย
แล้วนะโดนแล้วนะทีนึงนะ
อาหาร เลิศรส
ปวดคอเฉย
เครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตพอให้อยู่ได้ โภชเนมัตตัญญุตาญาติโยมทั้งหลายครูบาอาจารย์ทุกรูป
นอนเหมือนไหลตาย
เราทำบุญได้
เหมือนมึงตายไปแล้วอ่ะ เหมือนตายตาค้างตายตาไม่หลับอ่ะ
อยู่อย่างต่ำแต่จะฟังเรื่องสูงเรื่องประเสริฐพิจารณาจิตยก
นอนฟังธรรม
เหมือนตายตาไม่หลับ
จากเรา เราฟังเทศน์ฟังธรรมก็ฟังธรรมดาพื้นบ้าน มันก็เป็นบุญเป็นประโยชน์ไม่น้อยเราความเพียรปลุกความห้าวหาญในใจให้มันเกิดเนี่ยฟังพระเวสสันดรก็ฟังไปก็เกิดบุญเกิดกุศล
หลับแล้วนะ
บ่มจิตบ่มใจก่อศรัทธา
โดนก่อนเลย หนึ่งที
พวกเราทั้งหลายอาจจะแออัดยัดเยียดกันอยู่ในนรกณเวลานี้
พระพุทธเจ้าตรัสว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์แต่ละทีมันยากเย็น อย่าไปทรมานเขา
กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหามันไม่ได้เลือกหน้าอินหน้าพรหมด้วย ไม่ได้กลัวเกรงศาสนาไหนด้วย
หลับแล้วนิ้วหยุดไปแล้วนิ้วหยุดไปแล้วมีหลักฐานนิ้วหยุดไปแล้วนิ้วหยุดไปแล้ว
อาจารย์ดูดีเปล่า
อะไร
อาจารย์มันง่วงหรือเปล่า ตายอยู่ในที่
ไอ้นี่กันตาค้าง
ไม่ได้ตาย
เหลืออีกหน่อย
คนที่ชี้ทางเป็นเหมือนกับเปิดของปิดหงายของ
ไปช่วยโหนเปลือกตาให้หุบลงไม่ได้นะ คงเป็นแค่มาบอกได้ว่า
หลับ
มันก็แค่
2-3 ทีแล้วมึงอะ
ลมปานคน
แก่แล้วไม่ต้องมีใครทำอะไรเคลื่อนไหวว่องไวทำอะไร
นิ้วหยุดทำงาน นิ้วหยุดนิ้วหยุดคนนี้แอบ
แล้วมึงไม่หลับไม่นอนเหรออาจารย์
เอาคอยจับผิดไง
มันจะไม่ได้ลุกพรวดพลาดได้เหมือนเด็กๆนะ ถ้าร่างกายไม่สบายเจ็บโน้นเจ็บนี่นะ อยู่ที่ไหนเราก็มีความสุขที่นั่น
ตีนอยู่กระดิกอีก
จะเหงาทำไม
อย่างนี้เนี่ย
จะได้นิ้วอยู่
มือหยุดตั้งนานแล้วแต่มาดูตีนน่ะตีนน่ะหยุดแน่
มีลมหายใจเป็นเพื่อน
อาจารย์เอ้ย
เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนแท้นะเป็นเพื่อนตายมันจะต้องไม่เจ็บ อย่างทุกวันนี้ไม่เจ็บ เป็นสุข
ทำเยี่ยมเลย จะนอนก็นอน
ประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจเป็นทุกข์ พลัดพรากจากสิ่งรักสิ่งที่พอใจเป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้อย่างหวัง
หลับตาข้างเดียวด้วย อ้าว โอ้ย นี่5 ทีแล้วเนี่ย5 ทีแล้วนั่ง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  ได้อะไรบ้างวันนี้คุณยักษ์ ฮะ
ทรมาน
ทรมานอะไรเขาเทียบเรื่องวงเรื่องอะไรกันวันเนี้ยนี่เราจุดคะแนนไปแล้วของคนที่หลับไตครั้งหนึ่งยักษ์4 ครั้ง ต้า2 ครั้ง ไอ้โน้ต5 ครั้ง เนี่ยแหละเรียกว่าความน่าสนใจของการฟังธรรมะ
เนี่ยนะ
ก็คนที่หลับก็จะโดนทำโทษการให้น้ำมนต์ จะได้ดวงดี การถูกทำโทษก็จะเป็นการให้น้ำมนต์นะ
ไม่ใช่
การให้น้ำมนต์
อันนี้ไม้พรมน้ำมนต์
ไม้พรมน้ำมนต์ไอ้ต้าอะไรนะ8น้อยสุดน้อยสุดต้องเป็นต้าไตไตทีเดียวทีเดียวอยู่นั่นแหละเดี๋ยวเดินไปทีเดียวหลับตา1 2อ้องอ้องอ้อง
โอ้จานไอ้เส้นอย่างอื่นมันโดน
ติดคอ
มันเสีย
มันเสียไปหน่อย ไม่เจ็บเท่าไหร่คนเดียว
เอาน้ำมาสาดเนี่ยมันเปียกกันหนักเลย
อันที่2 1 2
I thought I had it all together.
เดี๋ยวอะไร โอ้เตี้ยลงวะเนี่ย
เฮ้ย คนนี้กระดิกนิ้วตลอดเลย
ใช่ไม่ได้หลับเลยอาจารย์
แต่หยุดกระดิกนิ้วไป4 ที
ขนาด2 ที
มันแค่วูบเป็นช่วงๆอาจารย์
นั่นแหละวูบก็ไม่ได้1 2 3 4
เดี๋ยวอาจารย์
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เดินตักฝนมาเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่
เฮ้ยลูกวัวเพิ่งคลอด
ช่วงนี้
บอกแล้วตอนฝนตกจะออกจากบ้าน
กรมอุตุก็บอกว่าพายุเข้า
อ๋อ
ตอนนี้ต้องการอะไรไหม
ต้องการไม่ใช่ตัวแล้ว
ไอ้นี่เยอะเลยไอ้โน้ต5 ที
จับไว้ไม่ได้อย่ามาดิ้น
5 ทีนะ
จับไว้อย่ามาดิ้น
1 2
เมื่อกี้หลับตาไม่นับ
หลับตาด้วยหลับตาด้วย
3 4 5ทรงผมทรงอะไรวะนะ มึงทำทรงอะไรอ่ะ
ลงก้าวฝนตกเลยเหรอพี่ เอ้าพี่ฝนตกเหรอพี่
เป็นบางพื้นที่ ไหนๆอาจารย์ก็มาแล้วนะให้พรน้ำมนต์คนละทีก็ได้ ไหนๆก็มาแล้ว
ที่เหลือ
คิดว่าน้ำมนต์
เอาพนมมือจะได้พรคนละที
รับพรหน่อยรับพรหน่อย
ไหนๆก็มาแล้ว
1 2 3พนมมือ
อาจารย์ตีไปเลย
ไม้โอ๊ตมึง
ผมมองไปแล้วอาจารย์
เอ้า มึงจะไปยืนไปนั่งซ้อนเขาดิ
ผมมองไปแล้ว4 ทีอาจารย์ก็ตีคนอื่นดิ
นั่งซ้อนน่ะอย่าไปนั่งซ้อนเขาสิ มานี่ลีลาเยอะมึงอะ มาไอ้บอสทีเดียว น้ำหนักมันลงเยอะวันนี้ก็พาให้ทุกคนฟังธรรมะกันก็ถือว่าทุกคนตั้งใจกันในการฟังธรรมะ
อาจารย์ยังไม่ได้พรใช่ไหม
อาจารย์มีพรของตัวเองอยู่แล้ว ขอให้ชัยโซโลได้นำธรรมะที่ฟังไปปรับใช้ในชีวิตเพื่อความเจริญก้าวหน้าในปีต่อไปที่จะมาถึงนี้สำหรับวันนี้อาจารย์บวมคนตื่นยังก็ขอตัวบอกกล่าวณตรงนี้ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตื่นยังกูว่าตื่นยัง
สารแหน่ ตีปากให้ตีปากปัญญาอ่อนกระสุนตีปากให้ สารแหน่ ตีปากให้ตีปากปัญญาอ่อนกระสุนตีปากให้สาร